สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปิดท้ายในส่วนของด่านวงกตในโหมดเนื้อเรื่องกันนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 ด่านด้วยกัน Mz-05 Mz-06 แล้วก็ Mz-08 นะครับโอเคขั้นแรกเลยที่เราต้องเดินนะครับในส่วนของ Mz-05 เนี่ยก็ต้องเดินมาเก็บสีฟ้าตรงนี้ก่อนนะครับก็ให้เราอ้อมขึ้นบนมาเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บคริสตัลสีฟ้าตรงนี้ก็เดี๋ยวเดินอ้อม มาทางนี้เลยนะครับตามเส้นทางไปเลยด้านซ้าย โอเคคราวนี้เดี๋ยวเราก็เดินตามทางออกประตูไปเลยนะครับเก็บคริสตัลสีฟ้าแล้วก็ออกประตูได้เลย เรียบร้อยแล้วสำหรับ Mz-05 นะอันนี้ก็ง่ายๆนะครับ Mz-06 อันนี้จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มแรกให้เราเดินไปเก็บกุญแจตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็เดินไปเก็บกุญแจสีเหลืองนะครับ ต่อมาให้เรามาด้านล่างนะครับทางซ้ายก็คือไปเก็บกุญแจสีฟ้านะครับ โอเคคราวนี้ก็เก็บกุญแจสีเขียวเลย มันจะหลายห้องนิดนึงนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราเดิน อ้อมลงมานะครับเดินอ้อมมาทางนี้นะไปเก็บกุญแจสีเขียวนะครับ แล้วก็ไปเก็บกุญแจสีฟ้า แล้วก็ตามด้วยสีเหลืองนะครับ โอเคต่อมานะครับก็ไปเก็บกุญแจสีฟ้านะครับ แล้วก็เดินออกประตูได้เลยนะครับ เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็น
多亏了大家的努力。
Mz-06 นะครับต่อไปก็จะเป็น Mz-08 นะครับเป็นด่านสุดท้ายของโหมดเนื้อเรื่องนี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นด่าน Mz-08 นะครับผมก็วิธีการเดินขั้นแรกเลยก็มาเก็บสมุดด้านล่างขวาตรงนี้ก่อนนะครับ เก็บเสร็จแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราก็เดินไปเก็บสมุดด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็เดินง่ายๆก็เลาะไปทางซ้ายขึ้นไปเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยต่อมาก็เดี๋ยวออกประตูสีเขียวตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตอบข้อ2นะครับลงไปอีกชั้นหนึ่ง พอมาถึงชั้นนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะอ้อมขึ้นไปเก็บคริสตัลสีฟ้าข้างบนก่อนนะครับก็คืออ้อมไปเลยนะครับ อ้อมไกลอยู่นะเนี่ยอ้อมเป็นวงกลมไปเลยนะครับ โอเคพออ้อมเสร็จแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินวกกลับลงมานะครับวกกลับลงมาเก็บคริสตัลสีฟ้าข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็วกกลับทางเดิมเลยนะครับผม เนี่ยวกกลับมาเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราก็ทำการเดินขึ้นไปออกจากประตูนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ตอบข้อ1ไปเลย คราวนี้อันนี้จะง่ายแล้วก็คือเราจะเดินตามเส้นทางไปเลยนะครับผม มันจะไม่มีอะไรให้เราต้องเลือกแล้วมันเป็นเส้นทางไปประจบกันหมด มีทางออกทางเดียวนะครับ มีสีเลือดนิดนึงด้วยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเดิน Mz-08 นะครับก็จะครบหมดทุกด่านแล้วนะสำหรับโหมดเนื้อเรื่องนะครับด่านเขาวงกตในเนื้อเรื่องเนี่ยครบแล้วมีทั้งหมด8บทด้วยกันนะครับผม
令人愉悦的过程。
เดี๋ยวสำหรับคลิปวงกตที่เหลือเนี่ยจะเป็นคลิปวงกตในส่วนของตัว ละครตรงนี้นะครับมันจะมีเนื้อเรื่องตัวละครตรงนี้ที่มันจะมีเขาวงกตด้วยนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะรวมตัวละครทุกตัวไว้ในคลิปเดียวเลยนะครับจะได้ประหยัด ตัวคลิปเนาะไม่งั้นเดี๋ยวผมต้องทำหลายคลิปนะครับก็เดี๋ยวผมจะรวมทุกอันไว้ในคลิปเดียวเลยละกันในคลิปถัดไปนะครับผมเอาละครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไปด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ